อ๋อ ไอ้ก่อนตามเมื่อกี้ตอนที่เราเจอเดอะไบผมว่าตานั้นผมก็เท่อยู่นะ น่าได้เป็น moonwalk ก็แค่ใช้ macro ครับ โอ้โห เอ้า what อิจิโกะ บอท เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยอย่างสวยอะ เปิดก่อนเลยกล่อง อะไรอะ เซติกมาเฟีย ตัวอะไรวะ โอ้โห โอเค ไปเลย คือถ้าเราช่วยอ่ะเราน่าจะโดนปะวะ เสาขาวเหรอพาไปโคตรไกลเลย What เออบอทปั่นยับยับ โอเคไม่ไปคนละทาง เพื่อนอยู่ไหน โอ้โห ใช้ไม้แบบตึงๆ ปั่นต่อ เสาขาวเหรอ โอ้โหแม่งกลับมาเฝ้าเว้ย โอเค โอเค คิวเปล่า โอเคปั่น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 หูแต่ไม้จะไม่เหลือถึงเราแล้วนะครับดูดิ เปยับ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 เป บอทบอทบอทมึงไม่คิดจะฮิวให้คนอื่นเลยเหรอบอท โอเค บอท บอทไม่คิดจะฮิว โอเคอยู่ข้างใต้ตีนเรา ที่ซ่อมเหรอ แล้วบอทแม่งไม่ปั่นด้วยนะ ไม่ช่วยฮิวไม่ปั่นไม่อะไรเลย เครื่องปั่นเนี่ยแต่พอเราไม่มีเดจาวูแล้วแบบหาเครื่องปั่นไม่เจอเลยนะ อยู่ตรงนู้น เครื่องปั่น เครื่องปั่น ปั่นครับไม่รู้ว่าอีก3เครื่อง อยู่ตรงไหนแต่แบบว่าปั่นแล้วกันนะปั่น โอเค อยู่มุมนู้น perk ซ้ายมือนะครับเวลาเขากระทืบเครื่องเนี่ยเราจะเห็น เลยว่าเขาอยู่ตรงไหน ครบ จริงบอทแบบโอ้บอททำอะไรอะบอทแบบ บอทไม่ทำอะไรเลย ไม่ปั่นไม่ฮิวไม่ อ่ะแล้วบอทมันฮิวตัวเองเหรอ แป๊บหนึ่งนะทีม โอ้โห แล้วแม่งรัดกุมจัดๆ โอ้โห เชี่ยรัดกุมเกินขนาดเหลือบอทอย่างเงี้ยเนี่ยเขายังจะรัดกุมอย่างนี้เหรอ เอาแล้วไอ้บอท โอ้โหดู บอทแม่งเฮียแล้วเฮียแล้ว คือบอทมันทำอะไรอ่ะเฮ้ยไอ้แว่น ไอ้แมทธิวไอ้แว่นไอ้แบทไอ้บอท คือมึง set bot ให้มาแบบ เดินอย่างนี้เหรอ เดินแบบ ยึกไปยักมาเครื่องไม่ปั่น ไม่ช่วยคนไม่เฮียอะไรเลยคืออย่างไร set bot ประมาณว่า มาช่วยเซอร์ที่โดนแขวนหรือ ไปวิ่งจุกได้ไหมวะแม่งแบบเฮีย what the fuck นี่ไง พูดปุ๊บบอทแม่งไปปั่นปั๊บครับแต่แบบก่อนหน้านั้นน่ะ กูเข้าตู้กูเข้าตู้กูเข้าตู้ ชิบหายไม่ครับไม่ เหลือบอทงั้นก็ให้บอทตายหาไปแล้วกันครับ ตามนั้น ตามนั้นครับตามนั้น ขอแต้มครับขอแต้ม เข้าตู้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  ในเมื่อไม่เหลือคนแล้วไม่เหลือคนแล้วงั้นเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปเสี่ยงกับบอทนะครับ เออ ไม่มีความจำเป็นต้องไปเสี่ยงกับบอทครับ สวย บอทตายไปได้แล้วบอท บอท บอทตายห่าไปได้แล้วครับบอท โอ้บอทแม่งจนหยดสุดท้าย เราไม่มีความจำเป็นต้องรีบนะครับให้เขาไปเหยียบท่อก่อนก็ได้เพราะเรามีกุญแจ เราแค่ระวังอย่าไปยืนใกล้ๆไอ โอเค โอเคครับท่ออยู่นู่น นี่ครับ ไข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  วู้ฮู้ เนี่ยครับ เราให้เขาเหยียบท่อ แล้วเราก็ออกท่อครับ เรามีกุญแจอยู่แล้วไง เรามีกุญแจแล้วเรามีถูกทิ้งไว้ข้างหลังเนี้ยเราเห็นท่อเลยครับ โดยปกติแล้วของ killer เวลาเหยียบท่อปุ๊บจะต้องแบบไปเฝ้าระวังประตูอีกสองฝั่งแล้วด่านเนี้ย ประตูค่อนข้างอยู่ไกล แต่ผมก็แบบให้เขาเหยียบไปก่อนแต่ถ้าเกิดเมื่อกี้เขาไม่เหยียบนะสมมติว่าเขาดักรอหน้าท่ออันนี้ก็ ยังไงผมว่าผมก็ทันนะเพราะเขาไม่ได้มีโนวัน อะไรอย่างนี้